สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องมิกนะครับ วันนี้ชวนมิกกินหอยดีกว่า
หอยอีกแล้ว
อืมซดให้หนำใจเลยนะวันนี้
อืมอยากซดแบบอันใหญ่ๆอ่ะตัวใหญ่ๆที่ว่าผมเคยกินอ่ะ
นะ อ๋อตกลงว่าชอบหอยเล็กหรือหอยใหญ่
ตัวใหญ่ อ๋อใหญ่
หอยใหญ่แต่วันนี้หอยเล็กนะ
ครับ หอยเล็กก็ได้ไม่เป็นไรก็หอยเลือดเหมือนกันไง
ชอบสดๆหรือชอบสุก
ชอบแบบ ครึ่งครึ่งครึ่งดิบครึ่งสุกอะครับ
จัด
ไม่สุกมากใช่ไหมพี่เกม
ไม่สุกมากครับผม
ชิมครับ
มาจัดครับผม
อืม
นี่ซีฟู้ด
นี่ครับผมหอย
มาครับ ซดดังไม่ค่อยเป็นอ่ะซดให้ซด <coughs> มิกซดเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็น
นนแบบซดแบบดังโพดเลยนะ
อือหือ อันนี้มันไม่มีเลือดหรอพี่เกม
อ๋อ
เลือดมันน้อย
แกะไว้ไงแล้วเลือดมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ นี่คุณผู้ชม
อืมมาครับทุกคนกินหอยครับผม นะ พี่เกมบอกซดไม่เป็นอ่ะ
ผักก็ ผักก็มีแตงกับแตงกวาครับผม
แล้วก็สลัด
ใช่
แตงกับแตงกวามันก็เหมือนกันนะพี่เกม
<laughs> ใช่
ลนและลนและ
ลนแล้ว กินหอยแล้วลนทุกทีครับผมใจสั่นเนาะคุณผู้ชมเนาะ หอยเยอะก็น่า
เนี่ย
อื
นี่นี่ผมอยากทำแบบนี้
ม อืม อืม อันนี้ก็อร่อยนะ ไม่มีนี่เนาะขนมจีนคุณผู้ชม
ใช่เป็นเป็นแบบ
มีขนมจีนเป็นเมี่ยงเลยเนาะ
เมี่ยงเมี่ยงหอย
อ่า เมี่ยงหอยไปเลย
อือหือ
ตัวเล็กตัวอ้วนนะหอย
ใช่ครับ ล้นล้นเกือกเลยผมเขาเรียกว่าอะไรพี่
อ้วนอุบอวบอูม
อวบอูมอืม
อืม
ภาษาพี่เกมเนี่ย
<laughs> นี่ เขาเรียกว่าอูมอ้าวหล่นหมดเลย อือหือ
น่าจะน่าจะมีช้อนเอาช้อนมาด้วยนะพี่เกม
นะ
ตักใส่อะก็ซดเลย
อืม
อุ้ยหอยหล่น
หืม
อืม
ตักเอานี่เอาฝาตัก ฝาใหญ่ เอา เอามือล้วงไม่ได้นะเดี๋ยวไม่รู้ไปจับอะไรมาเมื่อกี้
ล้างมือแล้ว
อ้าว ล้างมันอยู่ในซอกเล็บล่ะ <laughs> อืม
แตง
ปลูกเอง
ใช่เหรอ
อ่า
ก็ว่าทำไมมันเล็ก
มันไม่ค่อยสมประกอบหน้าแล้ง <laughs> มันหน้าแล้งไม่ค่อยได้น้ำอืม
<laughs> อืม
แต่หวานอร่อยอ่าใช่ไหม
หวานมาก
ไม่ต้องใหญ่แต่มีความหวานมีความอร่อย
ไม่มียาครับผม
อ่า ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องฝัง ปุ๋ยเยอะอืม
ของปุ๋ยอ๋อ ต้องหยอดปุ๋ย
อ่าไม่ต้องใหญ่ กำกวมไหมนะมิกอะ
อืมพี่เกมไม่แหละ
<laughs> นี่ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับคุณผู้ชม กินกับผักสลัด ชีบหยอดเข้าไปด้วยน้ำจิ้ม อ้าว ของพี่ก็ตกเหมือนกัน
อืมเสร็จผมละอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ
เอาเถอะ
<laughs> นี่ไงพี่เกมผมรู้แล้วตักตักน้ำจิ้มตักไงนี่นี่นี่
อืม ดีดี ไม่ได้เอา สมองไปข้างหูอย่างเดียว อืม หอยมันดิ หอยสด
แต่ก็กรอบกรอบ
นี่
ผมจะเป็นคนหนึ่งนะพี่เกมที่กินแตงแล้วแบบ ถ้าสมมติมียาทุกคนมันจะคันแบบขอบปาก
อืม
แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะเหมือนยางเกาะอยู่ขอบปากอะครับ ถ้ามันมียาถ้ามันมียาก็ปกติ
อันนี้ไม่มียา อันนี้ไม่ได้พ่น สบายเลย กินแบบ เก็บมาแล้วมือเช็ดดินออกแล้วก็กินได้เลย
อะฮะ
ก็ไปสวนอะ เวลาไป เวลานี่ก็เก็บมาปุ๊บก็ถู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 
ใส่ปากเลย
ใส่ปากเลย กินได้เลย
อือหือ <laughs> จานนี้พี่เกมล้างใช่ไหม
แล้ว เป็นการการันตีไงคุณผู้ชมว่า เราทำเองเราปลอดภัย อืม
ใช่
กินเองเลย อืม อืม หวาน มันจะหวานแบบนี้
แต่แต่ถ้าสมมติว่าฉีดยามันจะอีกแบบหนึ่ง
มันเร่ง
มันไม่ให้หนอน
โอ้โห คุณผู้ชม เลือดสาดเลย
ไม่ให้หนอนแบบเจาะเงี้ยพี่เกม นี่โอ้โหเลือด จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆครับผม อื
อืม
ม
หวานจ้วยเลย
อือหือ อร่อยเยอะอร่อย
มันตัวเล็ก เล็กแบบนี้ต้องทำเมี่ยงหอยแครง
ต้องแบบ เอาใส่ผักหลายๆตัวครับผมแล้วก็มีแบบขนมจีน น่าจะอร่อย
อืม อืม มาเร็วมัน
นี่
อืม อืมพึ่ง
พึ่งพึ่ง
พึ่ง
ดีไม่เป็นมิมเนาะ
ทำไม
หืม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหอบเราอีกเลย
เพิ่งเข้ามาเลี้ยงนี่ข้างบ้านป่าสักเนี่ย
ไปรักน้ำมันไป
อืม โอ้หอยอ้วนมากคุณผู้ชม
ตัวใหญ่นะพี่เกมใหญ่มาก
เคี้ยวสามคำอ่ะลืมกลืนลงคอเลย <laughs> อืม มันหวานเนาะมันกรึบ
ใช่
วันนี้กินแต่หอยจัดเต็มพิกัด
กินหอยกับผักครับผม บำรุงร่างกายบ้าง
หอยซีฟู้ด
แตงอย่างกรอบ พี่เกมเคี้ยวแบบกรุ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 บเลยอะ เคี้ยวเร็วมาก
อืม
น้ำจิ้มนี่พี่เกมใส่น้ำปลาร้าด้วยเหรอ
ใส่นิดนึง
ผมก็ว่าทำไมมัน แบบรสชาติมันหอมๆครับ
แต่แต่ไม่ได้ใส่เยอะแต่มะนาวนี่สิมะนาวมันจะเหม็นขมนิดนึง มะนาวมันอ่อนนั้นต้นหลังต้นเนี่ยหรือต้นหลังเราเนี่ย
แต่ว่าปลาร้าก็กินกบกลิ่นหมดเลยนะ
มันต้องมะนาวแป้น มันจะหอมเปรี้ยวหอมดีนี่มันออกขมๆนิดนึง อาจจะเป็นเพราะเปลือกมะนาว มาครับคุณผู้ชมมีแรงกินครับผมหอยเยอะมากเลย
มาครับผม รออยู่ครับผม <laughs>
อืมดูดิ มันอ้วนมากเลยนะ อือหือ
อือหือ
วันนี้ไม่มีแม้แต่หอยเน่าตัวเดียวเลย ตัวเดียวก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีหอยเน่า หอยสดทุกตัว
<laughs> คัดมากับมือใช่ไหมพี่เกม
อืม ไปจับมากับมืออะ
<laughs>
จับที่ตลาดเนี่ยคุณผู้ชม
โอ้ตัวใหญ่
ตอนนี้บรรเลงหอยกันแล้วครับผม
อือหือ
<laughs> หอยแครงเลือดมันอร่อยมันหวานเลือดมันอ่ะ
อืม พี่เกมลวกหรือว่านี่เอาเนี่ย
ลวก
ลวกได้แบบพอดีมากเลยพี่เกมแบบเหมือนกับลงลงปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นเลย
ห้าวิ ห้าหกวิ
อื
อืม
อ สดดังมาก
ทดเก่งมากเนี่ย ทดบ่อยเปล่า
ไม่ครับ ไม่ค่อยจะกินหอยเลยช่วงเนี้ยื
<laughs> อ ม อืม สงสารกันเลยอ่ะ ถ้าไม่ซื้อมานี่ก็อดกินนะเลยเนาะ
ใช่ พูดแบบมีเล่ห์ในอ่ะ
นะ
พี่เกมพูดแบบมีเล่ห์ในอ่ะ
ไม่มี มีเล่ห์สไนให้เหรอ
<laughs>
มีคุณผู้ชมบอกพี่เจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์ตรงไหน
จริงครับผมจริงจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
หืม เจ้าเล่ห์คือยังไง
แบบ คำพูดนะครับผมคำพูดแบบ เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ภาษาผู้หญิงเขาเหมือนเรียกว่าต๊ออะ
หืม
ต๊ออะแบบเหมือนกับว่าคุยหยอกเขาหยอกไปหยอกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เจ้าเล่ห์ คือว่า อะไร แต่จริงก็ไม่จริงจะหยอกก็หยอกจะมั่วไปหมดเลยนะ
ใช่ <laughs> ประมาณนั้นครับ เพราะนิสัยจริงพี่เกมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> อืม
<laughs>
พูดอะไรอย่างนั้นนะ
พูดได้เลยครับผม
เป็นคนเฮฮาไงคุณผู้ชม เฮฮาพูดหยอกล้อ จริงบ้างไม่จริงบ้างก็ว่ากันไป
พูดป้ายอย่างเงี้ยทุกคน
พูดไป
อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มกันนะพี่เกมนะ
อือหือ
อือหือ
หอยหมดว่าเออ ไม่ชอบผักสลัดแต่ผมว่า ผักสลัดกับผมไม่ค่อยเท่าเท่าไหร่
อืม
ผมไม่ค่อยชอบ ผมไม่ชอบผักแบบบ้านๆมากกว่า
ผมชอบผักสลัด อือหือ ตัวนี้มีบาดแผลพี่เกม
ฮะ
นี่ครับผม มีบาดแผลเหมือนกับว่าโดน โดนหินบาด
อืม
ไม่ใช่ละ ผักสลัดเมื่อกี้ผมลืมจิ้มขม
อื้อหือ หวาน แซ่บ
เลือดย้อยลงคางผมแล้วมั้งนะพี่เกมตอนเนี้ย
ไม่มี
<laughs>
กระสืออ่ะแล้วเรายังค้าง
ใช่
อื้อหือ
น้ำจิ้มเยอะๆครับผม
ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมพอดีเลยใช่ไหมนะพี่
ใช่ครับ
ทำมาพอดีเลย
ทำมาพอดีแต่ว่าผัก ถ้าจิ้มจิ้มน้อยผักนี่เหมือนกับว่ามันเริ่มจะแก่แล้วครับ
อืม
มันขม
เอาผักแกงมันขมเนาะสลัด
ใช่สลัดขม เมื่อกี้ผมกินไป ผมไม่รู้ว่ามันแก่หรือเปล่า มันขมเลยอะ
ต้องสลัดคอสอร่อยมันกรอบ แต่มันแพง
กำแพง พี่เกมบอกเท่าไหร่สามก้อนสามก้านเหรอ
อืม
สามก้านเท่าไหร่ยี่สิบ
ที่สิบที่ไหนอะ
ห้าสิบ สามก้านห้าสิบอ่ะ
เขาเขาปลูกอันนี้ไง ระบบน้ำมันแพง แต่มันอร่อยจริง มันกรอบ
แต่มันก็เหมือนเหมือนกันแหละครับ
อืม
อือหือ
แซ่บคัก หอย อืม
แซ่บอะน้ำจิ้ม
โอ้โห ตัวนี้ โอ้โหอ้วน
อือหือ
ดูความอ้วนไอ้ดูความอ้วน เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรพี่ พูดไม่ชัด
ของขาด
อยากจะเหล็กออกแล้วเนี่ย ไม่ได้พูดชัดๆขึ้นมาหน่อย
แม่ถึงมีเหล็กพี่เกมก็พูดไม่ค่อยทักหรอก <laughs> ไม่ค่อยทักอีกอะไปฮะติดพี่เกมแล้วทุกคน นะคงอีกแล้ว
บางครั้งเหมือนกับลิ้นลิ้นไก่สั้นเลยอะคุณผู้ชม พูดไม่ชัดเลยอะ ผมเป็นคนพูดไม่ชัดอยู่แล้วไง อืม
อุ้ย
อ่าอย่างงมนะอย่างงมนะ
อือหือ
ชื่นใจเลยกินหอย
หวานมากพี่เกมไม่จิ้มน้ำจิ้มแบบหวาน
อืม หวานนะ
หวานมาก
เลือดมัน วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินหอยด้วยกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินสักตัวก่อน <laughs> อร่อยจริงหอย
อือหือ